ลัคนาราศีมีนประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
อวตาร เครื่องประดับที่ใส่ใจทุกรายละเอียด นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกทุกชิ้น ดีไซน์สวยทันสมัย match ได้ทุกลุค เข้าได้ทุกโอกาส สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่อวตารไทยแลนด์ได้ทุกช่องทาง
การงานของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เกิดจุดมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชัดเจนค่ะ เนื่องจากว่าดาวการงานของคนลัคนาราศีมีนนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสเนี่ย จริงๆแล้วโคจรอยู่ในราศีพฤษภนะคะ และโคจรร่วมกันกับดาวมฤตยูด้วยนะคะ แต่ในเดือนเมษายนนะคะ ได้มีดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะที่ดาวพฤหัสเข้าไปอยู่นะคะ มาโคจรอยู่ในเรือนราศีมีนนะคะ และดาวสองตัวนี้สลับเรือนกันนะคะ เรียกว่าเกษตรสลับเรือนนะคะ ทำให้ดาวพฤหัสนะคะ คือดาวการงานของคุณและดาวประจำตัวของคุณ ไปโคจรทับตัวคุณนะคะ ร่วมกันกับดาวราหูนะคะ และร่วมกันกับดาวเสาร์นะคะ และก็ดาวอาทิตย์ดาวพุธด้วยนะคะ ทำให้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะว่ามันมีดาวถึงห้าดวงโคจรทับคนลัคนาราศีมีนอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งการที่ดาวห้าดวงเนี้ยทับคนลัคนาราศีมีนมันไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าดาวแต่ละดวงมันก็โคจรไปตามเวลาของเขานะคะ แต่พอมันรวมกลุ่มกันแบบนี้ทั้งห้าดวงแบบนี้นะคะ มีทั้งกลุ่มดาวที่ดีและมีกลุ่มดาวที่เป็นความทุกข์ความเครียดด้วย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบมีเรื่องมีสถานการณ์อะไรในชีวิต ที่ทำให้ต้องกระทบในเรื่องของการงานของความเป็นอยู่ของความรัก กระทบหมดเลยนะคะ มันจะพังกันเป็นโดมิโนเป็นทอดๆนะคะ หรืออาจจะถูกออกจากงานกระทันหัน แล้วกระทบความเป็นอยู่ กระทบในเรื่องของครอบครัวนะคะ กระทบในเรื่องความรักนะคะ พอเงินไม่มี พอตกงานเรื่องความรักก็เสียไปด้วยนะคะ คือมันเป็นอะไรที่คนลัคนาราศีมีนรับบทหนัก รับศึกหนักจริงๆนะคะ เพราะว่าในเดือนมีนาคมนะคะ มันเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคา แล้วมันก็ส่งผลต่อเนื่องมานะคะ จนถึงเดือนเมษายนด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนปิมมองว่าเป็นอะไรที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณชีวิตเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรเข้ามาหนักๆ ไม่ได้มีอะไรมาสอนให้ชีวิตคุณต้องคิดใหม่ หรือว่าแบบมีบทเรียนที่ทำให้คุณต้องเรียนรู้ความผิดพลาดนั้นๆนะ ปิมมองว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนลัคนาราศีมีนจริงๆนะ แม้ว่าคุณจะไปผูกดวงลัคนาในเว็บแล้วก็ตาม คุณอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมีนก็ได้นะ เพราะว่าศาสตร์เนี่ยมันมีหลายแบบนะ มันอยู่ที่การตั้งค่าด้วย และมันอยู่ที่การประเมินด้วยเนาะ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เจอจุดเปลี่ยนอะไรที่แบบกระทบแรงๆในเดือนกุมภามีนานะ ปิมให้ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาลงมานะ จนถึงมีนาจนถึงกลางเดือนเมษานะ ปิมก็มองว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนลัคนาราศีมีนจริงๆนะคะ โดยการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ เอ่อ เหตุการณ์ที่คุณเจอกระทบกระทบเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นไปในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องการงานในเรื่องของความเป็นอยู่ครอบครัวนะคะเพราะเนื่องจากนะคะดาวราหูเนี่ยมันเล็งเข้าไปในเรือนความรักด้วยนะคะแล้วมันก็สลับเรือนกันกับดาวพฤหัสนะคะทำให้เรื่องการงานก็เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือถ้าคุณทำงานประจำนะคะทำงานออฟฟิศเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกโยกย้ายถูกเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะหรือย้ายงานย้ายบริษัทอะไรอย่างนี้ได้เลยหรือบางคนตกงานกระทันหันได้เลยเพราะมีเรื่องมีปากเสียงในที่ทำงานอยู่แล้วอึดอัดใจมีความกดดันก็เลยออกเลยก็มีเหมือนกันนะคะหรือเกิดเรื่องในที่บ้านก็ได้นะคะทำให้คุณต้องเครียดต้องเปลี่ยนงานเพื่อที่จะหาเงินมาช่วยที่บ้านมากขึ้นคือมันสามารถเป็นได้หลายอย่างมากแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ในเรื่องการงานนะคะปิมมองว่างานจะเข้าเยอะมากขึ้นนะคะหรืองานหนักมากยิ่งขึ้นหรือนะคะงานลงตัวมากยิ่งขึ้นเปลี่ยนแล้วรู้จุดนะคะว่าเรามาถูกทางแล้วลงล็อกแล้วสถานการณ์ที่เป็นไปตอนนี้มันอาจจะเป็นจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะทำให้สภาพจิตใจทำให้ร่างกายนะคะทำให้ตัวคุณอยู่ในจุดที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะปริมมองว่าเรื่องการงานของคนลัคนาราศีมีนนะคะจะอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าพอเดือนพฤษภาคมนะคะดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะโยกย้ายนะคะเข้าไปสู่ในเรือนราศีเมถุนนะคะซึ่งได้ตำแหน่งอุจจวิราชเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะและอยู่ในเรือนที่ดีด้วยนะคะในเรือนที่สี่นะคะเรือนพันธุนะคะทำให้มีความมั่นคงปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นมีโอกาสในเรื่องการงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นนะตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อมันจะดีในอนาคตในเดือนหน้านั่นเองค่ะแต่นะคะหากชาวลัคนาราศีมีนท่านใดนะคะที่ต้องมีการลงทุนนะคะการดีลงานการคุยประสานงานติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยปิมมองว่ายังเป็นเดือนแรงอยู่นะคะยังเกิดผลกระทบจากคลาดอยู่บ้างเล็กน้อยเพราะคลาดเกิดวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะคะมันจะส่งผลไปจนถึงประมาณไม่เกินกลางเดือนเมษายนนะคะมันก็จะมีผลบ้างนะคะในเรื่องของการใช้คำพูดการเจรจานะคะหรือว่าการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องการถูกหลอกถูกโกงอยู่เหมือนเดิมเพราะมันยังมีดาวคู่ของความกลโกงทับบนตัวคุณแบบนี้ด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ได้เปรียบก็ได้นะคะเพราะว่าราหูทับตัวแบบนี้นะคะมีความปราดเปรื่องมีแท็กติกมีลูกเล่นมีเล่ห์เหลี่ยมได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดการเจรจาอยู่ดีนะคะเพราะมันมีกลุ่มดาวแห่งความโต้แย้งการทะเลาะวิวาทการมีปากเสียงการแปลความหมายผิดจนทำให้เคลือบแคลงใจบาดหมางกันค่ะแต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงได้นะคะถ้าต้องดีลงานธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ผ่านเดือนเมษาไปก่อนเป็นเดือนพฤษภาคมก็จะอยู่ในระยะที่ปลอดภัยที่สุดค่ะการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะคะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนิดหน่อยนะคะแต่ไม่ได้โล่งอกโล่งใจเลยสักทีเดียวค่ะคือมีเงินเข้ามาหมุนนะคะเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายเเรื่อยๆนะคะ สภาพคล่องทางการเงินนะคะ ยังอยู่ในจุดที่เรื่อยๆหมุนได้นะคะเอาตัวรอดได้แต่ไม่ได้มีเก็บเป็นถุงเป็นถังนะคะ เพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ในเดือนก่อนๆนะคะ ดาวการเงินของคุณนั่นคือดาวอังคารมีการเดินโคจรถอยหลังเนาะมันก็เลยทำให้เงินฝืดเคืองนะคะ เงินที่รอคอยไม่ได้ เงินที่คาดหวังไม่ได้นะคะ แล้วใช้เงินเยอะด้วยมีเรื่องต้องใช้เงิน ในเดือนนี้นะคะ เดือนเมษายนดาวการเงินไม่ได้เดินโคจรถอยหลังแล้วนะคะ แต่ดาวการเงินได้โคจรย้ายเข้าไปสู่ในเรือนราศีกรกฎนะคะ ซึ่งดาวอังคารเวลาโคจรอยู่ในเรือนราศีกรกฎเรือนปุตตะนะคะ มันได้ตำแหน่งนิดนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งคุณภาพน้อยนะคะทำให้เรื่องการเงินอยู่ในลักษณะเบี้ยน้อยหอยน้อยค่อยใช้ค่อยประหยัดนะคะแต่ก็มีโอกาสที่ดี มีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินฟุกๆเข้ามาบ้างเหมือนกันนะคะ เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ สองตัวสามตัวท้ายได้อยู่นะคะ เพราะเนื่องจากว่าเรือนปุตตะนะคะ มันเป็นเรือนของการเสี่ยงโชค พอดาวการเงินไปอยู่ในการเสี่ยงโชคเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณด้วยว่าคุณมีพื้นดวงที่ดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยหรือเปล่า ปิมไม่ได้สนับสนุนแนะนำนะคะ ที่จะไปเล่นการพนันในเรื่องของถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แต่ว่ามันมีเกณฑ์นั้นได้บ้างนะคะ หรือปุตตะเนี่ยแปลว่าการเรียนการศึกษา แปลว่าบุตรหลานบริวารนะคะ แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการทำกิจกรรมรื่นเริงบันเทิงใจนะคะดังนั้นคนลัคนาราศีมีนก็จะหมดเงินไปกับในเรื่องของการลงคอร์สเรียนนะคะ พัฒนาตัวเอง พัฒนาความรู้ทักษะต่างๆนะคะ หรือหมดไปกับบุตรบริวารนะคะ หมดกับลูกกับหลาน หรือสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ อาจจะไปผจญภัยนะคะ ขึ้นเขานะคะ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะ จะหมดเงินไปกับกิจกรรมพิเศษพิเศษเข้ามานะคะ เช่นไปสงกรานต์นะคะ ไปเล่นน้ำนะคะ หรือนะคะ ไปคอนเสิร์ตนะคะ ที่ต้องเสียบัตรค่าชมค่าเข้าต่างๆ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ดวงความรักของคนลัคนาราศีมีน คนโสดเดือนนี้ยังมีเสน่ห์รุนแรงค่ะ เพราะเนื่องจากว่ามีดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวแห่งความมีเสน่ห์ความสวยงาม ทับตัวคุณและได้ตำแหน่งอุดแบบนี้แม้ว่าจะเดินถอยหลังก็ตามนะคะแต่ก็ยังให้ผลที่ดีอยู่ค่ะ จะทำให้มีคนวิ่งเข้าหาคุณอยากขายขนมจีบกับคุณอยากชมเชย อยากผูกสัมพันธ์ บางทีเขาก็อาจจะมาในรูปแบบกดไลค์ทุกรูปนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ทุกรูปนะคะ กดดูสตอรี่ของคุณทุกโพสต์ หรือมาในรูปแบบนะคะ เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ที่ทับตัวคุณเนี่ยมันก็เป็นดาวที่มาจากเรือนสหชาติที่แปลว่าเพื่อนนั่นเองค่ะ แต่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ ใครที่เข้ามาในช่วงเดือนเมษายนนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นความรักแบบมาไวไปไว มาเร็วเคลมเร็วนะคะ เป็นความรักที่ไม่ค่อยจริงใจนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะที่เขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาก็เลยไม่ได้ลงเต็มที่กับความสัมพันธ์กับคุณค่ะ และถ้าหากคุณนะคะเป็นคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ ปริมมองว่าในเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ในเรื่องความรักจะมีการมีปากเสียงนะคะ การเลือกเส้นทางว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วคือเดือนมีนาคมเนอะมันมีการเกิดจันทรุปราคาสุริยุปราคา แล้วมันก็จะส่งผลมาจนถึงเดือนเมษายนด้วยนะคะ มันจะทำให้คุณมีความทุกข์ความเครียดกังวลในเรื่องความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าการเกิดจันทรุปราคาสุริยุปราคามันเล็งเข้าไปในเรือนคู่ของคุณโดยตรง นั่นก็คือเรือนราศีกันนะคะ และดาวคู่ของคุณคือดาวพุธก็มาทับตัวคุณและเจอกันกับดาวบาปเคราะห์คือราหูแบบนี้นะคะ ปริมมองว่ามันมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักไปในทิศทางที่ดีก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กันจริงๆ มันก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลมากขึ้นนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่นะคะ มันก็อาจจะอยู่ในจุดที่ต้อง มีการแยกย้ายได้เลยค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีสามีภรรยาแล้วนะคะ ปริมมองว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ยังเปราะบางมากๆนะคะสำหรับในเรื่องความรักเลยนะคะ พูดอะไรนิดหน่อยก็กระทบจิตใจคู่ของคุณได้ ต้องระมัดระวังคำพูดการเจรจานะคะ ดาวห้าดวงที่ทับตัวคุณนะคะ มันมีดาวสองดวงที่เป็นดาวบาปประเคราะห์ที่ให้ผลเสียนะคะ นั่นก็คือราหูกับดาวเสาร์ ราหูมาจากเรือนวินาศ ดาวเสาร์ก็มาจากเรือนวินาศและเรือนลาภะนะคะ ลาภะเวลาทับตัวคุณจริงๆมันควรจะดีมากๆนะคะ แต่ด้วยความที่ดาวเสาร์เนี้ยมันเป็นดาวประธานฝ่ายบาปประเคราะห์เป็นดาวแห่งความทุกข์ด้วย ทายโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์แบบนี้ ปริมมองว่าคุณอาจจะมีอะไรที่เป็นลับลมคมในมากยิ่งขึ้น หรือนะคะมีความคิดทัศนคติที่เปลี่ยนไป ตอนเด็กตอนยี่สิบห้าคุณคิดแบบนึง แต่ตอนเนี้ยสามสิบห้าคุณก็อาจจะคิดอีกแบบนึง ในเดือนนี้ในเรื่องความรักปริมมองว่าจะต้องประคับประคองให้มากนะคะ ทั้งจิตใจตัวคุณและจิตใจคู่ของคุณ ถ้าอยากจะจูงมือเดินกันไปต่อยาวๆนะคะ จะต้องลดทิฐิลดอัตราความเป็นตนเองลงให้มากๆ เห็นใจคู่ให้มากๆ ใส่ใจคู่ให้มากๆนะคะ และคิดมุมมองของเขาให้เยอะๆ อย่าคิดไปทางฝั่งตัวเองให้มาก เพราะราหูทับตัวคุณแบบนี้จะทำให้คุณคิดผิดตัดสินใจผิด คิดเข้าข้างตัวเองเยอะนะคะ ดังนั้นถ้าหากยังอยากมีเขาในชีวิตคุณอาจจะต้องมองหลายๆมุมนะคะ ไต่ตองเยอะๆนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำผิดพลาดหรือเขาทำผิดพลาดเนี่ยควรจะจบกันที่ตรงไหนให้ระยะกันจุดไหนนะคะ และก็ยอมกันได้มากแค่ไหนนะคะ ปริมขอให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนที่ดูคลิปปริมตอนนี้นะคะ หากคุณมีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ ขอให้มีสติทุกการย่างก้าวทุกการตัดสินใจค่ะ และจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบการทำนายดวงของปริมนะคะและต้องการรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตนะคะในแต่ละเดือนในเรื่องของการโคจรของดาวนะคะเพราะเนื่องจากว่าปฏิทินโหราศาสตร์ที่ปริมใช้เนี่ยเป็นปฏิทินนิรายนะลาฮิลีไม่เหมือนแบบทั่วไปที่เขาใช้ปฏิทินสุริยญาติเนาะทีนี้การโคจรของดาวมันจะไม่เหมือนกันกับของนักโหราศาสตร์ท่านอื่นๆด้วยนะคะหากใครสนใจนะคะอยากทราบข้อมูลอัปเดตนะคะแต่ละเดือนปริมจะมีการแจ้งเตือนส่งข่าวสารนะคะว่าเดือนนี้ดาวเนี้ยเดินไม่ค่อยดีนะคะหรือว่าต้องระวังคนลัคนาราศีนู้นนี้ต้องระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะปริมก็จะมีการอัปเดตนะคะในทุกเดือนเลยเดือนละครั้งสองครั้งนะคะสามครั้งว่าไปนะคะโดยคุณสามารถนะคะเข้ามาแอดไลน์เป็นเพื่อนกับปริมได้เลยนะคะทางช่องนี้เลยค่ะปริมนะคะ ดอทอวตารค่ะเป็นบ้านเขียวนะคะและทุกคนสามารถรับข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ฟรีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะคะกดติดตามช่องของปริมนะคะแล้วก็คอมเมนต์สิ่งดีงามให้กำลังใจนะคะและและอย่าลืมส่งหัวใจนะคะคอมเมนต์เข้ามาให้ปริมเป็นกำลังใจให้ปริมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ